สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของคุณจีนที่ส่งมาถ่ายทอดให้พวกเราฟังนะคะ คุณจีนบอกว่าเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณ 6 ปีก่อน คุณจีนเล่าว่าในกลุ่มของเธอมีเพื่อนสนิทกันอยู่ 4 คนค่ะ คบกันมานานมาก แต่จะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อฝน ที่ช่วงหลังๆเริ่มห่างเหินออกไป ไม่ค่อยมาเจอ ไม่ค่อยตอบแชท จนวันหนึ่ง ฝนก็ทักกลุ่มมา ชวนทุกคนไปกินข้าว บอกว่าคิดถึงมาก อยากเจอ พอไปถึงร้าน คุณจีนบอกว่าสังเกตเห็นเลยว่า ฝนดูแปลกไป หน้าตาเขาดูอิ่มเอิบแบบผิดปกติ แววตามันวาววาวบอกไม่ถูก แล้วจู่ๆฝนก็พูดขึ้นมาว่า พวกมึง ช่วงนี้กูทำธุรกิจตัวหนึ่งอยู่กำไรดีมากนะ กูอยากให้พวกมึงได้ดีด้วยกัน มาลงทุนกับกูไหม ตอนนั้นทุกคนก็ยังไม่ได้ตกลงนะคะ แต่ก่อนจะแยกย้าย ฝนเขาหยิบของขวัญออกมาส่งให้เพื่อนทุกคน เป็นตลับขี้ผึ้งเล็กๆ กับสายสิญจน์ถัก บอกว่าอันนี้กูไปทำพิธีมาให้ เป็นของดี ช่วยให้ทำมาค้าขึ้น พวกมึงเก็บไว้ติดตัวนะ ถือว่ากูให้ด้วยความหวังดี คุณจีนบอกว่าตอนนั้นเธอและเพื่อนๆคนอื่นๆ ก็รับมาแบบไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ เอาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ หลังจากวันนั้นไม่นาน เรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดกับเพื่อนในกลุ่มค่ะ พลอยกับแนนเริ่มโทรมาปรึกษาว่าเจอเรื่องประหลาด แนนบอกว่าช่วงนี้ฝันร้ายซ้ำๆ ฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวมาก มานั่งทับบนอก บีบคอจนหายใจไม่ออก พอสะดุ้งตื่นมาก็มีรอยเขียวช้ำที่คอจริงๆ ส่วนพลอยหนักหน่อยค่ะ ขับรถอยู่ดีๆ ถนนโล่งมาก แต่กลับเห็นคนวิ่งตัดหน้าจนหักหลบตกข้างทาง รถพังยับ แต่พอลงมาดูกลับไม่เจอใครเลย แต่คนที่หนักที่สุดคือตัวคุณจีนเองค่ะ คุณจีนเล่าว่าชีวิตเธอพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ธุรกิจที่เคยดีกลับขาดทุนยับเยิน เงินไหลออกทุกทิศทาง ที่สำคัญคือสุขภาพเธอแย่ลงมาก ผอมจนเห็นกระดูก หน้าดำหมองคล้ำ และเธอมักจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในห้องนอนตอนกลางคืน ทั้งที่เธออยู่คนเดียว คืนที่พีคที่สุด คุณจีนเล่าว่าเธอนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะข้างเตียงตอนดึกสงัด จังหวะที่กำลังเอื้อมมือไปหยิบของ มือดันไปปัดโดนตลับขี้ผึ้งที่ฝนให้มา และมันกระเด็นเข้าไปลึกมากใต้เตียงนอนค่ะ คุณจีนเลยต้องก้มลงไป นอนราบกับพื้นเพื่อเอื้อมมือไปเก็บ เธอบอกว่าจังหวะที่หัวของเธอแนบกับพื้น และสายตามองลอดเข้าไปใต้เตียงที่มืดสนิท เธอเห็นดวงตา มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง นอนตะแคงอยู่ใต้เตียง ในสภาพที่เนื้อตัวเน่าเฟะ ผมยาวหลุดรุ่ย ใบหน้าซีกหนึ่งแหว่งจนเห็นกราม วิญญาณตนนั้นนอนจ้องหน้าคุณจีนในระยะประชิด กลิ่นเหม็นสาบฉบพุ่งเข้าจมูกจนเธอแทบขาดใจ วิญญาณตัวนั้นขยับปากที่เน่าๆ คุณจีนสติแตกค่ะ วิ่งหนีออกมาจากห้องในสภาพนั้นเลย ไม่กล้ากลับเข้าไปอีกเลยในคืนนั้น เล่าให้ที่บ้านฟังก็ไม่มีใครเชื่อ พ่อกับแม่หาว่าพักผ่อนน้อย คิดมากตาฝาดไปเอง
จน2 วันต่อมา พี่ชายคุณจีนมาหาที่บ้านค่ะ พี่ชายทักทันทีที่เห็นหน้าว่า จีน ไปทำอะไรมา พี่เห็นเหมือนมีคนตามแกอยู่ ด้วยความกลัว พี่ชายเลยพาไปหาที่พึ่งสุดท้าย คืออาม่าร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำที่คุณจีนชอบไปกิน อาม่าคนนี้แกมีเซนส์ค่ะ ทันทีที่คุณจีนก้าวเท้าเข้าร้าน อาม่าถึงกับสาดน้ำมนต์ใส่ทันที แล้วตะโกนว่า อีหนู ลื้อไปเอาของใครมาใส่ตัว อีผีตัวเนี้ยมันตามอาฆาตลื้อ มันจะเอาลื้อให้ตายนะ อาม่าเล่าว่า แกเห็นผีผู้หญิงคนนี้ยืนซ้อนหลังคุณจีนอยู่ตลอดเวลา และวิญญาณตนนี้ถูกผูกเอาไว้ด้วยของบางอย่างที่คุณจีนรับมา พอตรวจสอบดูถึงได้รู้ว่าในตลับขี้ผึ้งที่ฝนให้มา มันมียัดไส้ด้วยน้ำมันพราย และเศษแข็งๆคล้ายกระดูก อาม่าค่อยๆเปิดตลับขี้ผึ้งนั้นออกมา แล้วถอนหายใจแรงมากก่อนจะพูดว่า นี่ไม่ใช่ของดี นี่มันของทำร้ายคน ของผูกวิญญาณชัดๆ อาม่าอธิบายว่า น้ำมันพรายที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่พรายธรรมดา แต่เป็นพรายตายโหง ผู้หญิงที่ตายด้วยความแค้น และถูกนำวิญญาณมาผูกไว้กับคนเป็น ผ่านของที่พกติดตัว ยิ่งพกนาน วิญญาณก็ยิ่งเกาะแน่น ดูดทั้งโชค ทั้งพลังชีวิต ที่น่าขนลุกคือ อาม่าบอกว่า ของแบบนี้ต้องทำเจาะจงตัว ไม่ใช่ทำส่งๆ แปลว่าคนให้รู้ชัดว่าอยากเล่นงานใคร อาม่าเลยถามคุณจีนตรงๆว่า ในกลุ่มเพื่อน หรือเคยมีเรื่องกับใครไหม ใครอิจฉา ใครเกลียด แต่ลื้อไม่รู้ตัว ตอนนั้นคุณจีนถึงกับน้ำตาไหล เพราะในใจเริ่มนึกออกแค่คนเดียว ฝน คุณจีนเล่าว่า ย้อนกลับไปก่อนฝนจะหายไป ฝนเคยเปิดร้านขายของออนไลน์เหมือนคุณจีน แต่ร้านฝนเจ๊งไม่เป็นท่า ขาดทุนหนัก แถมแฟนก็ทิ้งไปคบกับลูกน้องของคุณจีนเอง ฝนเคยพูดทั้งน้ำตาว่า ทำไมเรื่องดีๆ ต้องเป็นของมึงตลอดวะจีน แต่ตอนนั้นคุณจีนคิดว่าแค่คำบ่น ไม่คิดว่าจะฝังใจขนาดนี้ อาม่าเลยโทรหาซินแสที่รู้จัก และรีบทำพิธีถอนของให้ทันที ใช้เวลาเกือบทั้งคืน ระหว่างทำพิธี คุณจีนบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในท้อง คลื่นไส้ หนาวจัด ทั้งที่เหงื่อแตก ซินแสตะโกนด่าเป็นภาษาจีนปนไทย ไล่วิญญาณออกจากตัวเธอ
พอพิธีเสร็จ อาม่าบอกว่า ลื้อรอดแล้ว แต่เพื่อนลื้อคนอื่นอาจจะยังไม่รอด วันรุ่งขึ้น คุณจีนรีบโทรหาพลอยกับแนน พลอยรับสายด้วยเสียงสั่น บอกว่าเมื่อคืนฝันเห็นฝนมายืนจ้องหน้า บอกว่า มึงหนีกูไม่พ้นหรอก ส่วนแนนติดต่อไม่ได้เลยค่ะ 3 วันต่อมา คุณจีนถึงรู้ข่าวว่า ฝนเสียชีวิตแล้ว ตำรวจโทรหาเบอร์ของคุณจีน และแจ้งว่ารู้จักคนชื่อฝนหรือเปล่า ที่ตรวจโทรมาเบอร์จีน เพราะว่ารายชื่อโทรออกบนมือถือของฝน เป็นชื่อจีนที่ฝนโทรออก เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่า ฝนถูกพบเป็นศพในห้องเช่า สภาพเน่าอืด คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเดือน สาเหตุคือฆ่าตัวตาย และสิ่งที่ตำรวจเจอในห้องฝน คืออุปกรณ์ทำพิธี เครื่องราง น้ำมันพราย และรูปถ่ายของเพื่อนทั้งสี่คน รูปของคุณจีนถูกขีดเขียนซ้ำๆ มีเข็มปักเต็มหน้าอก วันต่อมา คุณจีนไปกินก๋วยเตี๋ยว อาม่าบอกภายหลังว่า ฝนไม่ได้ตั้งใจแค่ให้พวกเขาซวย แต่ต้องการดึงทุกคนลงไปพร้อมกัน เพราะความอิจฉา คุณจีนฝากทิ้งท้ายไว้ว่า บางครั้ง คนที่น่ากลัวกว่าผี ก็คือคนที่เรารักและไว้ใจที่สุดนั่นเองค่ะ และมันเป็นบทเรียนราคาแพงที่ทำให้คำว่าเพื่อนสนิทของเธอนั้น เปลี่ยนไปตลอดกาล
แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ใน TikTok และ YouTube ไว้ด้วยนะครับ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลย แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป